เรากังวลเรื่องของรถไฟจีน-ลาว เพราะชาวจีนเริ่มเข้ามามากมาย และซื้ออสังหาริมทรัพย์กับที่ดินไป เขามีเงินมาก สร้างอาคารใหญ่มากมาย แต่พวกเราไม่อยากได้ เจ้าของธุรกิจท้องถิ่นรายหนึ่งได้กล่าวไว้ ยินดีต้อนรับสู่ TNS Thailand Now นะครับ จากการรายงานข่าวของ Nikkei Asia ระบุว่า คณะกรรมการมรดกโลก เตรียมพิจารณาเมืองหลวงพระบางในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ เป็นหนึ่งในรายชื่อเมืองที่เสี่ยงถูกถอดถอนออกจากบัญชีเมืองมรดกโลก หากนึกภาพตามและย้อนดูภูมิศาสตร์ สปป.ลาว ตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำโขงและแม่น้ำคาน ที่โอบล้อมเมืองหลวงพระบาง จึงเป็นหนึ่งในเมืองที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองแห่งมรดกโลก จากองค์การยูเนสโก หลวงพระบางกลายเป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวที่ต้องไปเยือนสักครั้ง เพราะสวยงามไปด้วยธรรมชาติล้อมรอบ พร้อมด้วยสถาปัตยกรรมลาวผสมผสานกับฝรั่งเศสอันมีเสน่ห์ ขณะเดียวกัน ด้วยบรรยากาศเมืองเก่าที่สวยงามและแสนเรียบง่ายแห่งนี้ ก็สร้างความตื่นตระหนักและเกิดคำถามในหมู่นักอนุรักษ์ และคนในท้องถิ่นมากมาย ถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมและรายได้ หากไม่รีบแก้ไข อาจจะสูญเสียสถานะเมืองมรดกโลกตามรอยลิเวอร์พูล ประเทศอังกฤษ ที่ถูกถอดถอนออกจากรายชื่อ แหล่งมรดกโลกไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา สาเหตุที่ สปป.ลาว เสี่ยงถูกลบจากรายชื่อมรดกโลก แม้ว่าจะมาจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการเกิดจากการพัฒนาเมืองใหม่ๆ การก่อสร้างอสังหาในย่านเมืองเก่าที่ได้รับการคุ้มครอง ส่งผลให้สูญเสียอาคารบ้านเรือน และสิ่งก่อสร้างแบบดั้งเดิม รวมถึงการพึ่งพานักท่องเที่ยวที่มากจนเกินไป ทำให้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมแบบเก่าๆ ถูกกลืนกินไป และสิ่งที่น่ากังวลเป็นพิเศษที่สุดคือ การสร้างสะพานที่แม่น้ำคาน ซึ่งอาจจะมาแทนที่สะพานไผ่ที่ทำนุบำรุงทุกๆฤดูแล้ง อาจสร้างผลกระทบเชิงลบทั้งสิ้น เขื่อนหลวงพระบาง ไทย สปป.ลาว อาจเพิ่มความเสี่ยงหลุดสถานะ รายงานชิ้นนี้ยังเน้นย้ำประเด็นสำคัญนั่นคือ การก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำหลวงพระบาง ซึ่งอยู่ห่างจากต้นน้ำ ยี่สิบห้า กิโลเมตร โครงการเป็นการร่วมทุนระหว่างไทยกับ สปป.ลาว ถือเป็นเขื่อนแห่งที่สองของเมือง ที่อาจเปลี่ยนเมืองริมน้ำให้กลายเป็นเมืองริมทะเลสาบในอนาคต และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากเขื่อนหลวงพระบางแห่งนี้ ยังได้หยิบยกไปถึงกรณีความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ครั้งที่เกิดวิกฤตเขื่อนแตกทางตอนใต้ของลาวในปี สองพันสิบแปด ล้วนเกิดความเสียหายหลายๆมิติบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงทั้งสิ้น มินจาหยาง อดีตรองผู้อำนวยการศูนย์มรดกโลก ยูเนสโก ถึงกับเอ่ยปากว่า หากมีการสร้างเขื่อนแห่งที่สองขึ้นจริง ผมเชื่อว่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หลวงพระบางจะถูกถอดถอนออกจากเมืองมรดกโลก ตัวแทนรัฐบาลท้องถิ่นมองว่า เรากลัวว่าเมืองนี้จะถูกถอดถอนออกจากรายชื่อมรดกโลก ซึ่งยูเนสโกวางกฎเกณฑ์ไว้มากมายในการปฏิบัติตาม แต่ตอนนี้เรากลับทำตรงกันข้ามไปหมด ทั้งนี้หลวงพระบางตั้งชื่อตามพระบาง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ถวายแด่กษัตริย์ฟ้างุ้มในศตวรรษที่ สิบสี่ หลวงพระบางเป็นหนึ่งเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในสปป.ลาว มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนับพันปี แต่หลังจากที่ประเทศได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เมืองหลวงก็ถูกโอนไปยังเวียงจันทร์ จากนั้นเมืองนี้ยังคงรักษาสถาปัตยกรรมเอาไว้ และคงไว้ด้วยวิถีชีวิต ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมริมแม่น้ำ ทำให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันหลวงพระบางมีบ้านเรือนกว่า หกร้อย หลัง และมีพื้นที่ลุ่มน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แห่ง ได้รับการคุ้มครองภายใต้การตกลงของยูเนสโก เมื่อเมืองต้องการรายได้ จึงเริ่มเห็นการสร้างเมืองใหม่ และคนหนุ่มสาวเริ่มกลับมาทำงานในภาคการท่องเที่ยว ผลประโยชน์ที่ตามมามีราคาต้องจ่าย จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามายังหลวงพระบาง สิบ เท่า ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และพุ่งเกือบ แปดแสน คน ในช่วง สาม ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเข้ามาของนักท่องเที่ยวที่มากขึ้น ส่งผลให้ราคาอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูงตาม ผู้คนในท้องถิ่นจำนวนมาก จึงเลือกที่จะขายหรือปล่อยเช่า และย้ายออกไปอยู่ที่นอกเมือง ปัจจุบันจึงเห็นเจ้าของธุรกิจชาวเวียดนามหรือจีน การพัฒนาเมืองเริ่มแลกมาด้วยการมีชาวบ้านน้อยลง เหลือวัดน้อยลง ในขณะที่พิธีตักบาตรเช้าอันงดงาม ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมชมชอบเสียมากกว่า ดังนั้นแม้ว่าโดยทั่วไปแล้ว คนในท้องถิ่นจะยินดีกับสถานะเมืองมรดกโลก แต่ก็นำมาซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ทั้งข้อร้องเรียนที่มากขึ้น บวกกับรายได้และค่าครองชีพที่สูงขึ้น ข้อจำกัดที่เต็มไปด้วยเงื่อนไข ไม่ให้เจ้าของบ้านเปลี่ยนแปลงอาคาร ควบคู่ไปกับการขาดความช่วยเหลือทางการเงิน ในการบำรุงรักษาโครงสร้างที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงใดๆได้ เพราะการพัฒนาเมืองใหม่ๆ จะต้องได้รับการอนุมัติจากสำนักงานมรดกโลก บ่อยครั้งมักจะมีคำถามว่าถ้าคนอยากรื้อบ้านแล้วสร้างบ้านใหม่ให้ทันสมัยกว่าเดิม ทำได้หรือไม่ บริษัททัวร์รายหนึ่งได้กล่าวไว้ และอีกหนึ่งปัจจัยคือจีนรุกลงทุนและการเข้ามาของรถไฟฟ้าลาวจีน รวมถึงความกังวลในขณะนี้กับนักลงทุนจีนที่เข้าไปลงทุนในสปป.ลาว ตั้งร้านค้าเล็กๆ ไปจนถึงโรงแรมขนาดใหญ่ รวมถึงการเปิดเส้นทางรถไฟฟ้าลาวจีนในปีที่แล้ว บางก็มองว่าข้อจำกัดที่กำหนดโดยยูเนสโก เป็นเหมือนป้อมปราการป้องกันการลุกรานของมหาอำนาจในภูมิภาค โดยเจ้าของธุรกิจท้องถิ่นรายหนึ่งบอกว่า เรากังวลเกี่ยวกับรถไฟฟ้า เพราะชาวจีนจะเข้ามาจำนวนมาก และซื้ออสังหากับที่ดินไป พวกเขามีเงินมาก ในกรุงเวียงจันทร์ พวกเขาสร้างอาคารใหญ่มากมาย แต่พวกเราไม่อยากได้ ผู้ประกอบการบางกลุ่มมองว่า หากไม่มีสถานภาพเป็นมรดกโลก โครงการใหญ่ๆอย่างห้างสรรพสินค้า และคาสิโนที่มีไว้ดึงดูดนักท่องเที่ยว จากนี้จะต้องถูกตกอยู่ภายใต้ผลประโยชน์ของใครอย่างไร เรานึกภาพไม่ออกเลยว่าอนาคตของเมืองนี้จะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตาม หลังจากนี้คณะกรรมการมรดกโลกจะพิจารณาเมืองหลวงพระบางอีกครั้ง ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งจากสาเหตุที่กล่าวมาข้างต้น อาจเป็นไปได้ว่าหลวงพระบางกำลังตกอยู่ในสถานะเสี่ยงอันตราย หากเราย้อนปมไปที่สปป.ลาว กับทางรอดดักหนี้ หากกล่าวถึงเศรษฐกิจของสปป.ลาวในช่วงระยะหลัง สปป.ลาวกำลังเผชิญหน้ากับสารพัดปัญหาทั้งดักหนี้ที่อยู่ในระดับความเสี่ยงสูง มานานกว่าทศวรรษ ปัญหาเหล่านี้ยังไม่สามารถหาทางออกได้ ข้อมูลระบุว่าหนี้สาธารณะและหนี้ค้ำประกันสาธารณะ พี พี จี ของสปป.ลาว เพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบแปด ของ จี ดี พี หนึ่งจุดสองห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นร้อยละ แปดสิบแปด หนึ่งจุดสี่ห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนี้สาธารณะประมาณครึ่งหนึ่งเป็นหนี้จากจีน พี พี จี ก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จากผลกระทบที่นอกจากเศรษฐกิจ คือโควิด ภาวะเศรษฐกิจโลก และสงครามในหลายๆที่ มากกว่านั้น วันนี้สปป.ลาว ยังพึ่งพานักลงทุนจีน แต่การเติบโตของ จี ดี พี จีนที่ชะลอตัวก็มีผลมากขึ้นไปอีก จะเห็นจากบรรดาประเทศที่มีรายได้น้อย เช่น เลบานอน ศรีลังกา สุรินาม และเซมเบีย ต่างผิดนัดชำระหนี้จีน แม้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จะมีโครงการบริหารหนี้ที่เกิดจากกลุ่ม จี ยี่สิบ เข้ามาช่วยบรรเทาอาการ ชำระหนี้ชั่วคราว สี่สิบแปด ประเทศ แต่โครงการก็สิ้นสุดลงไปแล้ว หนึ่งในนี้คือ สปป.ลาว ที่ภาวะเศรษฐกิจลดลงอย่างมาก แม้ว่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นประมาณร้อยละ สองจุดห้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่มูลค่าของเศรษฐกิจลาวและต้นทุนหนี้ยังคงถูกคุกคามจากเงินกีบที่อ่อนค่าลงอีก ทำให้อัตราเงินเฟ้อขึ้นไปอีก ในช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันยี่สิบสอง การจัดอันดับความน่าเชื่อถือใน สปป.ลาว อยู่ที่ สี่สี่สี่ ลบ วิกฤตการณ์มากมายในปัจจุบันยังนำไปสู่การคาดเดาต่างๆ นานาเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ และสถานการณ์ในปัจจุบันของประเทศ ดูเหมือนจะฝังรากลึกมากขึ้นเรื่อยๆ จากความเปราะบางทางเศรษฐกิจ ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยว การเติบโตที่มุ่งเน้นไปในแนวทางการพัฒนาระหว่างประเทศ นับตั้งแต่กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กำลังเป็นทางเลือกหรือทางรอดของ สปป.ลาว